ตอนที่1คนไทยเรียนภาษาอังกฤษ10ปีพูดไม่ได้ แล้วคนชาติอื่นล่ะ ฉันคิดว่าเราจะมาเริ่มต้นการสัมมนาในขณะนี้ และขอกล่าวสวัสดีทุกท่านอีกครั้ง และขอขอบคุณที่เข้าร่วมการสัมมนาการเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ PISA ซึ่งเป็นการอบรมออนไลน์โดยดร.แคโรล จอห์นสัน ฉันขอแนะนำวิทยากรของเราก่อนนะคะ ดร.แคโรล จอห์นสัน ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่การศึกษาต่างประเทศของเรเนซองส์ ดร.จอห์นสัน จบการศึกษาปริญญาเอกสาขาการเรียนการสอนภาษาที่สองและภาษาต่างประเทศ เชี่ยวชาญเรื่องมนุษย์เรียนภาษาที่สองและภาษาต่างประเทศอย่างไร ดร.จอห์นสันใช้เวลานานหลายปีในการสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองและภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาต่างประเทศ ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ทำให้ดร.จอห์นสันเห็นความจำเป็นในการใช้ข้อมูลล่าสุดจากงานวิจัยด้านภาษาและการรู้หนังสือเพื่อพัฒนาการเรียนรู้การเรียนการสอนสำหรับนักเรียนของเธอ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณโซฮา คุณโซฮาพูดถูกนะคะ ฉันมีความเชี่ยวชาญในด้านการสอนภาษาที่สอง การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และฉันคิดว่าแทนที่ฉันจะเริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงภาพรวมให้คุณได้รู้ว่าฉันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ฉันจะเล่าประสบการณ์การเรียนรู้ภาษาของฉันให้คุณฟังแทนค่ะ แต่ฉันจะเล่าเรื่องราวการเรียนภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาต่างประเทศของฉัน ซึ่งตรงกับสถานการณ์ของนักเรียนของคุณที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่ในต่างประเทศ ฉันเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่ชั้นประถม แต่เป็นการใช้ภาษาเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ได้เรียนอะไรมากมาย แต่ฉันรักภาษาฝรั่งเศส ฉันรักภาษา ฉันรักทุกอย่างเกี่ยวกับภาษา และเมื่อฉันได้เข้าเรียนระดับมัธยม สิ่งแรกที่ฉันทำคือการลงเรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ ฉันต้องเลือกว่าฉันจะเรียนภาษาอะไร แต่ก็ไม่ได้มีให้เลือกมากนัก ฉันอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งคุณสามารถบอกได้จากสำเนียงของดิฉันค่ะ และเพราะว่าฉันได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาก่อนภาษาอื่นๆ ฉันจึงสมัครเข้าเรียนวิชาภาษาฝรั่งเศส ฉันเรียนภาษาฝรั่งเศสมาเป็นเวลา 4 ปี และตอนนี้ฉันกำลังเข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ฉันรักการเรียนภาษาซึ่งฉันได้บอกพวกคุณไปทั้งหมดแล้ว และฉันก็เลือกเรียนภาษาฝรั่งเศส ฉันได้รับปริญญาตรีภาษาฝรั่งเศส นั่นคือการใช้เวลาเรียนอีก 4 ปี ฉันอยากให้คุณมีข้อมูลว่าฉันใช้เวลากี่ปี เนื่องจากฉันรู้มาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอาจจะเกิดขึ้นกับคุณและแน่นอนว่านักเรียนของคุณ และหลังจากนั้นฉันก็เดินหน้าเข้าเรียนปริญญาโทภาษาฝรั่งเศส ฉันเรียนจนจบปริญญาโทภาษาฝรั่งเศสเชิงทฤษฎี หลังจากที่ฉันได้เริ่มเรียนปริญญาโท ฉันก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศเป็นครั้งแรก ลองคิดดูนะคะ ถึงตอนนั้นฉันเรียนภาษาฝรั่งเศสมาแล้ว 9 ปี จากนั้นฉันต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่นอกเมืองควิเบก ประเทศแคนาดา ฉันรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากและฉันเป็นนักเรียนที่ดีมาก คุณจะเห็นได้ว่าฉันรักภาษาและคาดหวังกับสิ่งที่ฉันจะได้ทำที่นั่น แต่ความเป็นจริงคือภาษาฝรั่งเศสของฉันมันใช้ไม่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ฉันเรียนภาษาฝรั่งเศสได้ดีมากในห้องเรียน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ฉันแทบจะพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เลย ตอนนี้ฉันได้เดินทางไปทั่วโลกและได้พบกับเรื่องราวเดียวกันนี้จากผู้คนที่ฉันได้พบ โดยพวกเขาจะเล่าให้ฉันฟังครั้งแล้วครั้งเล่าว่าพวกเขาเองหรือว่าลูกๆของพวกเขาเรียนภาษาอังกฤษมานานหลายปีแต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้จริง ในกรณีของฉัน สิ่งที่ทำให้ฉันได้เรียนต่อปริญญาเอก และเป็นแรงผลักดันเข้าไปสู่สาขาพิเศษที่ฉันเชี่ยวชาญ คือความผิดหวังจากภาษาฝรั่งเศสของฉัน ความผิดหวังกับผลลัพธ์ของการเรียนภาษาฝรั่งเศสทำให้ฉันเลือกเรียนในสิ่งที่เรียกว่าภาษาศาสตร์เชิงจิตวิทยาประยุกต์ หรือ Applied Psycholinguistics ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงระหว่างภาษาและความรู้ความเข้าใจ สิ่งที่ฉันอยากจะทำในวันนี้ก็คือการเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับงานวิจัยของฉันที่ฉันได้เรียนรู้ ซึ่งฉันเชื่อว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้คุณได้เข้าใจการเตรียมนักเรียนของคุณ และฉันยังจะแสดงตัวอย่างสื่อการสอนที่พัฒนาจากงานวิจัยเหล่านี้ว่าประยุกต์ใช้งานวิจัยยังไงให้คุณด้วยค่ะ